สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เรียล รีวิว ผมจะมารีวิวกับมอนิเตอร์ ยู เอส บี Type C นะครับ แบบความละเอียด สี่ เค ที่น่าซื้อที่สุด และผมเองก็ซื้อมาใช้งานด้วยตัวเองนะครับ ก็เลยอยากจะมาป้ายยา เอ้ย จะมารีวิวให้ชมกันนะครับ กับ Dell Ultrasharp U สองเจ็ดสองสาม คิว อี นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บวกลบและแต่ร้านนะครับ แต่ส่วนมากจะถูกกว่านั้น จะมีเรื่องของความน่าซื้อจุดเด่นนะครับ ความน่าสนใจอะไรบ้างไปชมกันต่อได้เลยครับ สำหรับจอ Dell Ultrasharp นะครับ ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของความน่าใช้งานนะครับ ให้สีสันที่เที่ยงตรงนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีมากมายเลย ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดที่เป็น sizing ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็เป็น U Series นะครับ ที่ให้ความคมชัด แล้วก็สีสันที่เที่ยงตรงอย่างที่สุดเลย แล้วก็ถือว่าเป็นหน้าจอนะครับ แบบ ยู เอส บี Type C ที่มีจุดเด่นในการเชื่อมต่อกับ Notebook นะครับ ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพวก Thunderbolt สี่ หรือว่าเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง สี่จุดศูนย์ แบบ Full Function ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน Notebook นะครับ เชื่อมต่อเพียง ยู เอส B-C เส้นเดียว ชาร์จไฟได้ ต่อจอแยกได้ง่ายๆเลย หยิบ Notebook ปุ๊บ มาต่อปั๊บ แล้วก็รองรับนะครับ ทั้งตัว Notebook Dell เอง หรือว่าแล็ปท็อปยี่ห้ออื่น รวมไปถึง MacBook ก็รองรับเช่นเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นหน้าจอที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Dell Ultrasharp U สองเจ็ดสองสาม คิว อี ตัวนี้นะครับ มีจุดเด่นนะครับมากมายเลย ทั้งตัวหน้าจอที่เป็นขนาดนะครับที่กำลังพอดีวางบนโต๊ะใช้งานแบบนี้นะครับ ต่อคีย์บอร์ดแยก ต่อเมาส์แยกเนี่ยเพื่อเพิ่ม productivity ในการใช้งานเนี่ยผมว่าเป็น sizing ที่เหมาะสมเลยนะครับ แล้วก็ได้ของตัวความละเอียดเป็น Ultra เอช ดี นะครับ สามพันแปดร้อยสิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยสิบ พิกเซล คือคมชัดดีมากๆในการดูคอนเทนต์ในการทำงาน สีสันเองเนี่ยก็เที่ยงตรงนะครับ ระดับ ดี ซี ไอ พี สาม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเอาไปทำงานกราฟิก ตัดต่อวิดีโอ ทำงาน artwork ทำงานทั่วไปหรือว่าเพื่อความบันเทิงก็ถือว่าตอบโจทย์โดยทั้งหมด อีกทั้งนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับ ไอ พี เอส Black ให้สีสันสีดำเนี่ยที่ดำสนิทยิ่งกว่าหน้าจอ ไอ พี เอส แบบเดิมๆ ใกล้เคียงหรือว่าเทียบเคียงกับ Mini แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี เลยก็ว่าได้ ส่งผลให้ในการแสดงภาพนะครับ สีดำเนี่ยมี detail รายละเอียดอยู่ แล้วก็โทนไฮไลท์เนี่ยก็ยังมีเรื่องของรายละเอียดคมชัดอยู่ดีกว่าหน้าจอปกติทั่วไป นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีฟีเจอร์อีกมากมายนะครับด้วยการที่เป็นหน้าจอที่เสมือนว่าเราต่อ ยู เอส B-C ไปแล้วเส้นเดียวก็เป็น hub ในตัวด้วย มีทั้งตัว ยู เอส บี Type A เพิ่มเติมมาให้นะครับ LAN อาร์ เจ สิบห้า ก็มีมาให้ และหน้าตาแล้วก็ดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าสวยงามน่าใช้ หรือว่าถ้าใครนะครับจะซื้อนะครับลำโพง soundbar ของทาง Dell เนี่ยมาติดตั้งเพิ่มเติมก็ทำได้เพราะว่าเป็นแบบ magnet สุดท้ายคือเรื่องของการรับประกันนะครับก็เป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน ซึ่งการรับประกันหลังการขายของทาง Dell นั้นดี มากๆจากที่ผมเคยเจอมาเอง หรือว่าจากที่เพื่อนๆเล่าให้ฟังกันนะครับ กับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โดยประมาณ ผมถือว่ามันเป็นหน้าจอ สี่ เค ยู เอส บี Type C ที่น่าซื้อสุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปจุดที่ผมใช้งานแล้วชอบกันนะครับ จุดที่ผมชอบนะครับ อย่างแรกเลยสำหรับตัวหน้าจอ Dell นี้นะครับ ก็คือเรื่องของสีสันที่ดีแล้วก็เที่ยงตรงในราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับมอนิเตอร์หลายๆรุ่นในตลาดณตอนนี้และที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวฟีเจอร์ที่ครบครันแล้วก็ครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็น ไอ พี เอส Back นะครับ การที่เป็น USB-C Hub ในตัว การที่เป็นหน้าจอมอนิเตอร์ Type C ที่ต่อผ่านทาง Notebook ด้วยเส้นเดียว ใช้กับ Mac หรือว่ากับแล็ปท็อป Windows ก็ทำได้เยี่ยมยอดดีมาก อย่างที่สี่นะครับก็จะเป็นของตัวดีไซน์การแบบของเขา ก็คือดูแล้วมินิมอลดูดีนะครับ ตามสไตล์ของ Dell Monitor ยุคใหม่ เอาไปวางที่ทำงานที่บ้านโต๊ะทำงานเนี่ยผมว่ามันดูแล้วลงตัวมากๆสำหรับคนที่ชอบอะไรที่เรียบง่าย อย่างที่ห้านะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว เค วี เอ็ม ทำให้เราเนี่ยสามารถนะครับใช้งานร่วมกับตัว Notebook สองเครื่องได้ต่อพร้อมๆกัน โดยที่ใช้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยเพียงชุดเดียวเท่านั้น เหมาะเลยกับคนที่เรียกว่าจำเป็นจะต้องต่อคอมพิวเตอร์สองเครื่องพร้อมๆกัน โดยใช้หน้าจอเพียงหน้าจอเดียว อย่างที่หกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการรับประกันหลังการขายแหละว่าเป็นแบบ สาม ปี on-site นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลย ที่ผมเคยเจอมานะ สมมุติว่าหน้าจอตัวนี้ไม่มีขายแล้ว หรือว่าเป็นหน้าจอที่ใช้งานแล้วมีปัญหาเนี่ยเขาก็มาซ่อมฟรีถึงบ้าน กรณีที่ไม่มีให้เคลมแล้วให้ซ่อมแล้วเขาก็จะเปลี่ยนหน้าจอใหม่ไปเลยนะครับ ซึ่งจากที่ผมทดลองใช้งานมานะครับ ข้อควรรู้เนี่ยมีแค่อย่างเดียว จากการที่มันเป็นหน้าจอมอนิเตอร์เพื่อการทำงาน ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการเอาไปเล่นเกม เพราะว่า refresh rate ของมันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น เว้นแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเล่นเกมไม่เน้น refresh rate มาก หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ส่วนเรื่องอื่นผมถือว่ามันเป็นหน้าจอมอนิเตอร์ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่ perfect รุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ สำหรับสเปคเต็มๆนะครับของ Dell Ultrasharp ยู สอง เจ็ด สอง สาม คิว อี นะครับก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ครบเครื่องแล้วก็ครบครันเลย ด้วยตัว sizing นะครับขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วกับความละเอียดนะครับ ยู เอช ดี หรือว่า สี่ เค ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซล ก็ถือว่าคมชัดมากๆเลยในการสร้างหรือว่าเสพคอนเทนต์ก็ถือว่าเหมาะสม ในส่วนของตัวสีสันนะครับ สามารถแสดงถึง หนึ่งพัน ล้านสีก็ถือว่าครอบคลุมทุกการใช้งานแล้ว โดยมีความสว่างนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย nits ด้วยกัน และมีค่า Contrast Ratio นะครับ อยู่ที่ สองพัน ต่อ หนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีกว่ามอนิเตอร์ทั่วๆไป Response Time นะครับ อยู่ที่ ห้า millisec โดยมี Refresh Rate นะครับ อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ Ratio สัดส่วนนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า เรียกว่าเป็น Ratio ยอดนิยมเลย น้ำหนักของตัวหน้าจอเองทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหก กิโลกรัม ก็ถือว่าพอที่จะเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนภายในบ้านได้อยู่ และที่สำคัญนะครับ จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C แบบ Full Function ทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อนะครับกับ Notebook เพียงเส้นเดียวผ่านทาง Type C เนี่ยต่อจอแยกได้ แล้วก็ชาร์จไฟ Notebook ได้ในตัว โดยจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์นะครับ ดีไซน์ก็แบบของ Dell Ultrasharp ยู สอง เจ็ด สอง สาม คิว อี นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ที่ผมคิดว่ามันมีความเล็กกระชับมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องตัวสีสันเองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ two-tone ก็คือจะเป็นสีเงินเป็นหลักที่บริเวณด้านหลังขาตั้งฐานรองนะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นขอบหน้าจอสีดำแบบขอบบางเฉียบเลย Infinity Edge นะครับ ซึ่งผมเองก็คิดว่ามันดูสวยงาม แล้วก็ลงตัวมีความทันสมัยเนี่ยมากกว่า Dell Ultrasharp ยุคก่อนแบบเห็นได้ชัด โดยตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกนะ แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นพลาสติกเกรดดีนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานเรื่องของงานประกอบแน่ๆนะครับ ตามสไตล์ Dell เขา ฝาหลังก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ จะเห็นว่ามีโลโก้ Dell อยู่ หนึ่ง จุดด้วยกัน มีเรื่องของตัวขาตั้งนะครับที่เป็นลักษณะน้ำหนักเยอะนะ ฉะนั้นแล้วในการที่เราจะหมุนหน้าจอไปมานะครับ ก็สามารถปรับได้อย่างแบบมั่นคงแข็งแรงเลย แล้วก็ตัวขาตั้งฐานจอเองเนี่ยก็เรียกว่านอกจากที่จะหมุนซ้ายและขวาได้แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าได้ค่อนข้างเยอะนะ ยังสามารถนะครับปรับสูงต่ำได้แบบนี้เยอะนะ เรียกว่าเราเนี่ยสามารถ adjust ได้ตามโต๊ะตามเก้าอี้ของเราเลย ซึ่งจำเป็นมากๆสำหรับคนที่ทำงานแบบทุกๆวันนะรวมไปถึงยังสามารถทิวหน้าจอได้ด้วยนะครับ ปรับเงย ปรับก้ม ก็เรียกว่าแล้วแต่เราละว่าจะปรับหน้าจอแบบไหนให้เหมาะกับการนั่งทำงานของเรานะครับ รวมไปถึงยังสามารถปรับตัวหน้าจอเนี่ยเป็นแนวตั้งก็ได้ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยผมเข้าใจว่าบางคน หรือว่าผมเองนี่แหละ <laughs> ก็จำเป็นจะต้องใช้กรณีหน้าจอแนวตั้งนะครับ เพื่อใช้งานบางอย่างในการวิวไฟล์เอกสารอะไรเป็นต้นแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับกลับมาได้ด้วยนะ เออ ถือว่าดีไซน์ก็แบบเนี่ยผมคิดว่ามันดูลงตัวสวยงามแล้วก็พรีเมียมเป็นอย่างดีนะครับ ในการติดตั้งเองก็ต้องบอกว่าทำได้ไม่ยากนะ เพราะว่าไม่ต้องใช้ไขควงเลยนะครับ เรียกว่าขาตั้งเองเนี่ยเป็นฐานที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ ลักษณะจริงๆก็เป็นแผ่นโลหะข้างล่างแหละ มีเรื่องของตัวที่หมุนเป็นสกรูเข้าไปเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้น็อต แกะจากกล่องมาปุ๊บเราสามารถไขเข้าฐานได้เลย และตัวฐานเองเนี่ยในการเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นสลักที่เราเนี่ยสามารถถอดได้แบบง่ายนะครับ ง่ายไหมอ่ะประกอบกับนะครับ อ่ะก็ถือว่า ผมว่ามันง่ายมากเลย ไม่เหมือนกับบางยี่ห้อที่ต้องแบบต้องใช้ไขควงไขตรงนั้นไขตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ Dell ถือว่าฉลาดในการออกแบบมากๆเลย ซึ่งตัวฐานตั้งเองนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีช่องนะครับบล็อกเอาไว้ทำให้เราเนี่ยสามารถสอดสายไฟนะครับสายสัญญาณเนี่ยในการ set up ได้ด้วยทำให้เวลาเก็บสายบนโต๊ะคอมเรียบร้อยเป็นอย่างดี สุดท้ายนะครับกับในส่วนของตัวนี้จะเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม joystick นะครับไว้ใช้งานต่างๆ พวกควบคุม operate ปรับ brightness แสงสว่าง preset หรือว่ารายละเอียดอื่นๆ ขอบตัวเครื่องนะครับ รอบๆเลยเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยมีการทำช่องเอาไว้ อันนี้คือไว้ระบายความร้อนของตัวหน้าจอนะครับ จะเห็นได้ชัดบริเวณที่เป็นขอบหน้าจอด้านบนเห็นไหม เออแล้วก็ในการเชื่อมต่อนะครับเรียกว่าชุดจ่ายไฟนะครับเขาจะอยู่ในหน้าจอนี้แล้ว power cord เนี่ยก็เป็นแค่เพียงสายไฟเปล่าๆเท่านั้นทำให้ในการเชื่อมต่อต่างๆวางบนโต๊ะเนี่ยมันดูไม่รกไม่ละเกะละกะนะครับมาต่อที่ตัวด้านหน้าเลยดีกว่านะครับด้านหน้าเองเนี่ยก็จะเห็นว่ามาพร้อมกับหน้าจอเป็นแบบด้าน ส่วนขอบหน้าจอทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นแบบขอบบางมากๆทั้งสี่ด้านเรียกว่าแทบจะไร้ขอบเลย กรณีที่เราเนี่ยซื้อหน้าจอ Dell สองจอมาต่อกัน ก็ถือว่ารอยต่อเนี่ยค่อนข้างแคบมากๆนะครับส่วนมุมขวาล่างของตัวหน้าจอนะครับก็จะเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานอยู่หนึ่งจุดเรียบง่ายมากๆเลย ส่วนอื่นๆเรียกว่า Dell เนี่ยเขาไม่มีโลโก้ Dell บริเวณใต้หน้าจอและยุคใหม่เนี่ยจะถูกติดตั้งเอาไว้ที่ขาตั้งด้านหน้าแบบนี้นะครับมาดูที่พอร์ตการเชื่อมต่อกันดีกว่านะครับด้วยการถอดหน้าจอออกมาง่ายมากๆนะครับ ขอเริ่มจากด้านล่างก่อนเลยกันแล้วกันนะครับอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็น power cord นะครับไว้เชื่อมต่อกับตัวสายไฟปกติเลย ถัดมานะครับก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ in ถัดมานะครับก็จะเป็น display port in นะครับแบบตัวเต็ม ถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แบบ full function ตรงนี้แหละเป็นพอร์ตพระเอกของเราเลยนะครับในการเชื่อมต่อกับตัว Notebook สามารถใช้ไฟได้นะครับแล้วก็ต่อจอแยกได้ในเส้นเดียว แล้วก็ทำให้ตัวหน้าจอตัวนี้เป็น hub ในการเชื่อมต่อกับพอร์ตอื่นๆอีกด้วย ต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็น Display Port Out ไว้ขยายในการเชื่อมต่อไปยังอีกหน้าจอหนึ่งได้เลยเออเป็นตัวพ่วงมาในตัวเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องต่อหูฟังและไมค์นะครับแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเอง ถัดมาอีกหน่อยหนึงนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแบบ Upstream ก็คือทำหน้าที่เนี่ยเพื่อเชื่อมต่อทำให้หน้าจอนี้เป็น hub เช่นเดียวกัน บางทีบางกรณีเนี่ยเราไม่ได้ใช้กับ Notebook ที่เป็นการเชื่อมต่อแบบ Type C เส้นเดียวนั่นเอง ถัดมาหน่อยนึงนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ Type A สามจุดสอง สี่ ช่องด้วยกัน ไว้สลับการขยายเชื่อมต่อไปยังพวกปรินเตอร์หรือว่าแฟลชไดรฟ์อุปกรณ์อื่นๆ ส่วนตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็น LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ไว้สลับการเชื่อมต่อ network ผ่านทางพวกเราเตอร์อะไรอย่างเงี้ยได้เลย เพื่อที่ Notebook ของเราเนี่ยจะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือว่าเครือข่ายแบบมีสายนั่นเอง และขอบตรงนี้นะครับยังจะประกอบไปด้วย ยู เอส บี สามจุดสอง Type A อีกหนึ่งช่อง เยอะไหมโหโคตรเยอะอะสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ อีกหนึ่งช่องพวกแฟลชไดรฟ์ยุคใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้น สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ นอกเหนือจากตัวหน้าจอขาตั้งฐานตั้งแล้วนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย power cord นะครับ สายไฟนี่ต้องให้อยู่แล้วเนาะ ยู เอส บี Type C นะครับ to Type C หนึ่งเส้น อันนี้เป็นตัวเส้นหลักเลยที่เราใช้งานประจำนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ยู เอส บี Type A to Type C นะครับ และนะครับ Display Port ไว้เชื่อมต่อกับพวก พี ซี นะครับที่มีตัว DisplayPort ตัวเต็มนั่นเอง และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวคู่มือนะครับในการแนะนำการใช้งานเบื้องต้น ว่าปรับอะไรได้ต่ออะไรได้ประกอบเครื่องยังไงจากกล่องนะครับ ก็ถือว่าให้สายสัญญาณมาค่อนข้างครบถ้วนทีเดียว จะขาดอย่างเดียวแค่ เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ เท่านั้นนะครับ สำหรับประสบการณ์ทดสอบใช้งานจริงนะครับ เรื่องของตัวสีสันเองเนี่ยผมก็บอกเลยว่าเอาไปทำงานนะครับ เรื่องของการ process ไฟล์ RAW นะครับ ผ่านทางโปรแกรม Lightroom นะครับ เอาไปตัดต่อวิดีโอนะครับ เอาไปเสพคอนเทนต์นะครับ ดู YouTube ดู Netflix ทำงานทั่วไปนะครับ เล่น Facebook นู่นนี่นั่น ต่อเป็นหน้าจอหลัก ต่อเป็นหน้าจอรองนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆเลย แม้ว่ามันจะเป็นหน้าจอ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์แต่สำหรับผมเองคิดว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว เราเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องของความลื่นไหลแต่อย่างใดอะเนาะ คราวนี้เราเองเนี่ยก็ทดสอบด้วยตัว Spyder X Elite นะครับ เพื่อมาดูค่าต่างๆของตัวหน้าจอว่ามัน analysis ออกมาแล้วเนี่ยจะมีผลทดสอบอะไรบ้างที่มันน่าสนใจนะครับ อย่างแรกเลยก็คือค่ากลางมุมของสีหรือว่าขอบเขตสีของตัวหน้าจอนะครับ แน่นอน เอส อาร์ จี บี นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย Adobe อาร์ จี บี นะครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว ดี ซี บี สาม นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีมากๆกับหน้าจอราคาช่วงประมาณนี้ ถัดมานะครับ เรื่องของความสว่างเนี่ยสูงสุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปด นิต ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ค่อนข้างสว่างเลย เอาไปใช้งานที่บ้านนะครับ ที่ทำงานที่สตูดิโอเนี่ยเพียงพอแล้วก็สู้แสงกับไฟแน่นอน ถัดมานะครับ เรื่องของความสว่างความสม่ำเสมอของตัวหน้าจอนะครับ แบ่งเป็น เก้า ช่อง ก็ถือว่าโดยรวมโอเคเลยสำหรับการใช้งานอาจจะมีมืดๆบ้างนะครับ บริเวณขอบหน้าจอทางด้านขวามือ ต่อมานะครับ ค่าค่าสีเนี่ยหรือว่าค่า Delta E นะครับคาดเคลื่อนโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด เท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ดีมากๆเลยสำหรับการใช้งานเรื่องของตัวกราฟิก สรุปนะครับจากคะแนนรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่น่าใช้งานที่สุดอีกหนึ่งรุ่นเลยในช่วงราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ สำหรับการปรับตั้งค่านะครับต่างๆเนี่ยผ่านทางตัว โอ เอส ดี นะครับด้วยปุ่มจอยสติ๊กด้านหลังเนี่ยถือว่าทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับค่า brightness ต่างๆนะครับ กดเข้าไปนะครับจากนั้นกดขึ้นลงซ้ายและขวาเขาก็เองก็จะมีเรื่องของการแสดงสัญลักษณ์เอาไว้ว่ากดตรงกลางก็จะปิดนะครับ กดถึงที่จะเปิดนะครับ หรือว่าจะเป็นการปรับเมนูแบบละเอียดละเอียดก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าจะมีเรื่องของตัว Picture on Picture ด้วยนะ กรณีที่เราเชื่อมต่อกับหลาย device พร้อมๆกันผ่านทางหน้าจอเดียวนะครับ หรือว่าในการปรับตั้งค่าต่างๆ แบบละเอียดมากกว่านั้น Input Source ต่างๆนะครับ แบบนี้เออบางทีกรณีเราเชื่อมต่อกับหลายๆ device พร้อมๆ กันนั่นเองเป็นต้น เรื่องของตัวค่าสีนะครับ ก็ปรับได้เหมือนกันว่าจะมี preset mode อะไร หรือว่าถ้าเราจะปรับแบบ Quick Mode กดปุ่มเดียว แล้วก็เลื่อนไปนะครับ ซ้ายขวาตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ก็ถือว่าในการปรับตั้งค่าด้วยปุ่มเพียงปุ่มเดียวผ่านทางตัวจอยสติ๊กทาง Dell ตัวนี้ก็คิดมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ สรุปรีวิวนะครับสำหรับ Dell Ultrasharp U สอง เจ็ด สอง สาม คิว อี นะครับ ก็บอกเลยว่ามันเป็นมอนิเตอร์ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สี่ เค อีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าซื้อแล้วก็มีความน่าใช้งานมากๆนะครับ จากที่ผมเองเนี่ยซื้อมารีวิวด้วยตนเอง แล้วชอบชอบแล้วก็อยากจะบอกต่อนะครับเรียกว่าเหมาะเลยสำหรับคนที่เน้นการใช้งานนะครับ Notebook ต่อผ่านทาง ยู เอส บี Type C เส้นเดียว ไม่ว่าจะเป็น Notebook Dell หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้ หรือว่าจะเป็น MacBook ก็ทำได้นะครับ สะดวกมากๆทำให้เราเนี่ยสามารถในการหยิบจับไปไปมาๆต่อปุ๊บใช้งานได้ปั๊บ แล้วก็ตัวหน้าจอเองเนี่ยก็ทำหน้าที่ hub ได้ในตัวอีกด้วย เรียกว่าเป็นหน้าจอตัวเก่งที่ใช้งานได้อย่างรอบด้านนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการเอาไปขยายการเชื่อมต่อเป็นหน้าจอที่ สอง กับการเชื่อมต่อกับตัว Notebook หรือว่าใครนะครับจะซื้อเอาไปใช้กับตัว พี ซี ที่ในเรื่องของตัวสีสันที่เที่ยงตรงนะครับ ดีไซน์ที่ดูดี ความทนทานดีนะครับ แล้วก็การรับประกันหลังการขายที่ยอดเยี่ยม Dell ตัวนี้ผมก็ถือว่าน่าซื้อมากๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้งานต่อกับ iPad ที่เป็น Type C ยุคใหม่ พวก iPad Air หรือว่า iPad Pro นะครับเรียกว่าต่อปุ๊บติดปั๊บนะครับ เป็นหน้าจอแบบ Duplicate ได้เลย ซึ่งก็เหมาะสำหรับการ present งาน หรือว่าการใช้งานบางอย่าง กับราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน มาตรฐาน Dell เชื่อว่าหลายคนถ้าซื้อไปใช้งานนะครับ ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน อาจจะมีข้อคนดูเล็กน้อย ตัวนี้ไม่ได้เหมาะเอาไปเล่นเกมเท่านั้นเอง ปิดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูรีวิว Dell Monitor ตัวนี้แล้วนะครับ ก็มาบอกความเห็นกันหน่อยว่าชอบตรงไหนนะครับ หรือว่ามีความเห็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อมาใช้งานแล้วก็มาช่วยผมรีวิวเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube Channel กด Follow ที่ Facebook Fanpage กันด้วยสำหรับคลิปนี้เรียลรีวิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ